สวัสดีทุกท่าน พอดีได้น้ำผึ้งมานะครับ ก็มากองมาคั้นใส่ขวดนะครับ เจ้ามิมสงสัยจะอยู่ที่สวนคุณลุงนะครับ มาเต็มเลยนะครับผม อันนี้น้ำผึ้งเนาะส่วนตัวเล็กๆที่มาตอมเนี่ยคือมิมเป็นผึ้งมิมเล็กนะครับพอได้กลิ่นน้ำหวานนี่ก็จะมานะครับผมได้กลิ่นน้ำผึ้งอะไรที่ผมเวลาผมตีมาเนี่ยมันก็จะบินมาอย่างเงี้ยมาตอมมาดูดจมูกไวมาก เดี๋ยวไปดูตัวใกล้ๆนะครับ อ่ะผมเทไว้เลยครับบนฝาขวด จะได้เห็นตัวชัดๆนะครับ มาเลยเต็มเลยนะครับผม อันนี้ไม่สนใจแล้วครับ เวลาผมเห็นไหม <laughs> พอได้น้ำหวานนี่จะไม่สนใจเลย เดี๋ยว ไม่สนใจครับผม ดูดอย่างเดียว น้ำหวานอย่างเดียว ไอตัวกลางสูบใหญ่เลยครับผม ท้องป่องเลยนะ ก็ไม่ต่อยนะครับผมเวลาผึ้งหรือว่าพวกนี้มาหากินเนี่ยมันจะไม่ต่อย นอกจากเราไปจับไปโดนหรือไปทับหรือว่าไปบี้มันอะไรเงี้ยพอมันมีกลิ่นเหล็กในมันจะต่อยได้นะครับ แต่ถ้าปกติก็จะไม่ต่อยถ้า พวกผึ้งพวกมีมาหากินนะครับ หรือถ้าเรามีตัวเรามีกลิ่นถ้าไปในป่าอะไรเงี้ยอันนั้นก็มีส่วนอยู่นะครับ ไอตัวหากินก็ผึ้งงานเนี่ยก็บินมาตอมเล่นเราได้นะครับถ้าเรามีกลิ่นเหล็กในนะมีกลิ่นควันมีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับผม ก็เหมือนกับที่ ผึ้งที่อยู่ดีๆแล้วลงมาต่อยชาวบ้านชาวช่องที่ว่าเดินไปเดินมาหรือเครื่องตัดหญ้านั่นแหละครับเหมือนกัน เสียงกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับมันก็หงุดหงิดอะไรเงี้ยมันก็เล่นครับผม ก็เคยไปตีออกหลายที่นะครับที่ผึ้งลงมาทำร้ายชาวบ้านนะครับผม ประมาณนั้น บางทีในวัดในโบสถ์ที่ก็ไปออกให้เขานะครับเพราะว่าเขาบวชงานบวชเนี่ยบวชไม่ได้บางที่นะครับ ต้องเอาผึ้งออกครับผมไม่งั้นหน้าเข้าโบสถ์ไม่ได้ แตกกันละนาวนะครับผม บินลงมาต่อยนะ คลิปนี้ก็เอา ความสวยงามของเจ้าตัวเล็กๆนะครับผมมิมนะครับเป็นมิมงานนะครับผม เอามาให้ดูกัน หมดเกลี้ยงนับที่ผมเทไว้ประมาณหยดใหญ่ๆเลยนะครับแป๊บเดียวเอง ไม่เหลือเลยเอี่ยมสะอาดเลยฝาขวด เอี่ยมจ้องเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม ก็น้ำผึ้งครับผมได้มานะครับ ก็มากองใส่ขวดนะครับผม สวัสดีครับ